วันนี้อยู่กับ Teclast T40 Pro นะฮะนี่คือตัวใหม่ล่าสุดของ Teclast เลยจริงๆก็วางขายมากว่า 1 เดือน 2 เดือนแล้วแหละเดี๋ยววันนี้พามาดู Teclast T40 Pro ตัวนี้มีอะไรน่าสนใจในแท็บเล็ตตัวนี้กัน อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีคู่มือ มีเข็มจิ้มซิม มีสาย USB Type C ยาว 1 เมตรนะและสุดท้ายก็จะเป็นหัวชาร์จที่ตัวนี้ให้หัวชาร์จมา 18 วัตต์นะแต่ อันนี้ผมหาไม่เจอนะแต่จริงๆแถมหัวชาร์จ 18 วัตต์มาให้ในกล่องด้วยนะครับส่วนตัวของเคสเนี่ยมันจะไม่ได้แถมมานะแต่มันจะมี option ให้เราซื้อเพิ่มทั้งตัวของเคสแล้วก็คีย์บอร์ดนะส่วนตัวผมได้เคสมาตัวเคสด้านหลังวัสดุจะเป็น TPU นะครับ มีความนิ่มในระดับหนึ่งบิดงอได้นะฮะการเก็บขอบทำได้ดีนะครับไม่บาดมือ วัสดุงานประกอบเป็นสิ่งที่ Teclast เนี่ยทำได้ดีมาแต่ไหนแต่ไรละนะแต่ตัวของ T40 Pro ตัวเนี้ยมันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะจากตัว T40 Plus ที่ผมว่ามันก็ดีอยู่ละแต่พอมาเป็นตัว 40 Pro ตัวเนี้ย ด้วยความที่ฝาหลังกว่า 90-95% เนี่ยมันจะเป็นโลหะหมดเลยนะสังเกตว่าตรงขอบข้างเนี่ยก็จะเป็นโลหะคลุมไปหมดเลยก็จะมีพลาสติกที่เป็นชิ้นส่วนเล็กๆอยู่นิดเดียวจริงๆที่อยู่ด้านบนนะอันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้เพราะว่าถ้ามันเป็นโลหะแบบ 100% เลยเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องสัญญาณที่มันไม่ค่อยเสถียรรับสัญญาณได้ไม่ดีนะมันก็เลยต้องมีพลาสติกเข้ามาช่วยเพื่อสัญญาณมันไหลผ่านและนอกจากชาร์จไว 18 วัตต์ที่ตัว Teclast เพิ่มเข้ามาแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มีการอัปเกรดให้ดีขึ้นก็คือในเรื่องของกล้องถ่ายรูปนะถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยในพวก Teclast Alldocube ผมจะพูดเสมอว่าตัวของกล้องถ่ายรูปเนี่ยให้เราคิดซะว่าเป็นของแถมเพราะว่ามันกากมากจริงมันเอาไปใช้งานจริงไม่ได้เลยนะแต่ตัวของ Teclast T40 Pro เนี่ย ไม่ได้เป็นอย่างนั้นละตัวนี้กล้องหลังจะใช้เซ็นเซอร์ของ Sony มีความละเอียด 13 ล้านนะครับเท่าที่ไปหาข้อมูลมาก็จะเป็น Sony IMX 258 นะ 258 นี่เป็น Sony ที่อยู่ในเรือธงรุ่นเก่าๆประมาณ 4 ปี 5 ปีที่แล้วนะส่วนกล้องหน้าตัวนี้จะมีความละเอียด 8 ล้าน ซึ่งเป็นกล้องหน้าที่ต้องบอกว่ามันไม่ได้กากอีกต่อไปแล้วนะครับ มันสามารถวิดีโอคอลได้แบบเราไม่ได้รู้สึกว่ากล้องหน้ามันกากอีกแล้วนี่คือสิ่งที่อัปเกรดเพิ่มเข้ามานะในส่วนของกล้อง
วิดีโอกล้องหน้าตัวนี้ถ่ายได้ 720p 30 frame per sec นะครับ กล้องหน้าก็จะเห็นว่ามันดีขึ้นมากรวมถึงกล้องหลังด้วย แต่ก่อน ถ้าเป็น Teclast หรือว่า Alldocube รุ่นเก่าๆ ผมจะพูดเสมอว่าให้คิดว่ามันเป็นของแถมกล้องถ่ายรูปว่ามันใช้งานจริงไม่ได้ แต่ว่าใน Teclast T40 Pro ตัวเนี้ย มันใช้งานได้ มันใช้งานได้จริงๆนะ อย่างที่ผมถ่ายให้ดูนะ นี่เป็นตอนคืนนะ
วิดีโอกล้องหลังนะครับ ถ่ายได้ 1080p 30 frame per sec อย่างที่บอกว่าเย็นละ อันนี้อาจจะไม่มีแสงแล้วนะครับแต่ก็ยังอยู่ใน ระดับที่มองเห็นอยู่นะ วิดีโอกล้องหลังเนี่ย มี auto focus ด้วย ถ้าเป็นกล้องหน้าไม่มี auto focus แต่กล้องหลังมีนะ จริงๆ มันก็ถือว่าค่อนข้างไวนะ เนี่ย
มันก็ค่อนข้างไวนะสำหรับการโฟกัส
แบตเตอรี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ Teclast อัปเกรดเพิ่มขึ้นมาให้เป็น 7,000 มิลลิแอมป์ละ ก็สามารถใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะ นอกจากชาร์จไวที่เพิ่มเข้ามา แต่ถึงแม้ว่าแบตจะเยอะขึ้น ตัวของน้ำหนักก็ยังคงไม่ได้แตกต่างจากเดิมนะครับ รวมถึงขนาดความบางด้วยที่ ยังคงทำได้บางเหมือนเดิม ลำโพงมีอยู่ด้วยกัน 4 ดอกเหมือนเดิม ด้านบน 2 แล้วก็ด้านล่าง 2 นะครับ ให้เสียงที่ถ้าเราอิงจากมาตรฐานแท็บเล็ตช่วงประมาณ 5-6 พันเนี่ยว่าเสียงมันก็ดีประมาณนึง
ความคิดไม่ตรงกับใจสักที
ตัวของปุ่ม power และเพิ่มลดเสียงอยู่ด้านซ้ายนะครับ ถ้าหากว่าเราตะแคงเครื่องใช้งานเป็นแนวนอน ตัวของพอร์ตชาร์จก็อยู่ด้านซ้ายล่างนะครับถาดซิมตัวนี้อยู่ด้านบนนะฮะถาดซิมเป็นแบบไฮบริดตัวที่ 2 ก็เลือกเอาว่าจะเพิ่ม micro SD card หรือว่าใส่ซิม ถ้าใส่ 2 ซิมก็จะจับสัญญาณ Dual 4G Dual VoLTE ด้วยนะครับ โทรออกได้เล่นเน็ตได้ แล้วก็ใช้แอปธนาคารได้ด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นจุดเด่นในบรรดาแท็บจีนพวกนี้มากๆนะ คือมันใส่ซิมเล่นเน็ตได้โทรออกได้ แล้วก็ใช้แอปธนาคารได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะหาไม่ได้จาก interbrand หลาย ๆ รุ่นในช่วง rate นี้ มาที่ตัวของหน้าจอกันบ้างนะครับ หน้าจอเป็นสิ่งที่ Teclast ไม่ได้อัปเกรดอะไรเพิ่มเติมลงไปนะครับ หน้าจอยังคงเป็นหน้าจอ 10.4 นิ้วความละเอียด 2K นะ2,000คูณ1,200 ในเรื่องของสีสันความคมชัด แล้วก็มุมมองต่างๆ ยังคงทำได้ดีเหมือนเดิมนะ คือผมว่าหน้าจอของ แท็บจีนไม่ว่าจะเป็น Alldocube หรือว่า Teclast VMAX พวกนี้ในช่วง 5-6 พันช่วงนี้ มันเป็นหน้าจอที่มีคุณภาพมากๆนะ โดยเฉพาะในเรื่องของการ touch อะที่ต้องยอมรับว่ามัน touch ได้ดีมากนะ มัน touch ได้ดีกว่า interbrand บางรุ่นเลยอย่างก่อนหน้านี้ผมใช้ Lenovo c e l s i n Pad หรือว่าตัวแท็บ P11 ที่มันวางขายในประเทศไทยอะ ก็ต้องยอมรับว่าจอของ Teclast ของ Alldocube เนี่ยมัน touch ได้ลื่นได้ติดนิ้วกว่าตัวของ Lenovo แบบเห็นได้ชัดเหมือนกันนะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่มันทำได้ดีมากต้องยอมรับนะครับ สีสันต่างๆ ผมว่ามันทำได้ดีมาตั้งแต่สมัย T40 Plus ละ ก็ไม่รู้จะติอะไรเหมือนกันเรื่องหน้าจอนะ อาจจะติเรื่องของขอบที่มันอาจจะดูว่าไม่ค่อยบางสักเท่าไหร่นะแต่ด้วยราคาประมาณ 5-6 พันช่วงนี้ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันก็รับได้อะมันก็ไม่ได้หนาจนน่าเกลียด และอีกสิ่งหนึ่งที่ Teclast ได้มีการอัปเกรดเพิ่มเข้ามานะก็คือในเรื่องของเซ็นเซอร์ต่างๆ ซึ่งถ้าเป็นในตัวของ Teclast T40 Plus จะไม่มีเซ็นเซอร์เยอะขนาดนี้นะครับ เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีเลย แต่ในตัวของ T40 Pro Teclast ใส่มาให้จัดเต็มนะครับ หลักๆไม่มีก็จะเป็นตัวของ Gyroscope Sensor นะที่ตัวนี้จะไม่ใส่มาให้นะครับ แต่เซ็นเซอร์อื่นๆ Light Sensor Orientation Sensor Proximity Sensor หรือว่าตัวของ Magnetic Sensor ใส่มาให้ และด้วยความที่มันใส่ตัวของ Light Sensor เข้ามานะครับ มันเลยทำให้แท็บเล็ตตัวนี้มันสามารถปรับความสว่างหน้าจออัตโนมัติได้ด้วยนะครับ ซึ่งใน Teclast รุ่นเก่าๆ จะไม่สามารถทำได้นะ มาที่ตัวของ UI กันบ้างนะครับ อย่างที่ทราบกันดีว่าในบรรดาแท็บจีนทั้งหลายเนี่ย ตัว UI จะใช้เป็นตัวของ Stock Android เลยนะครับ แทบจะไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะ ข้อดีลื่นมากนะครับ ใช้คำว่าลื่นมากเลยลื่นกว่า Lenovo c e l s i n Pad แบบชัดเจนเหมือนกันนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องแลกมาก็คือในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ ที่มันไม่มีเลย Android ตัวนี้เป็น Android เวอร์ชัน11 นะครับ Android Security Patch เป็นของวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2022 นะครับ ในเรื่องของการอัปเดตข้ามเวอร์ชันอย่างที่บอกไปในหลายคลิปนะว่า Teclast Alldocube ต่างๆพวกนี้อาจจะไม่ได้มีการอัปเดตค่าเวอร์ชันให้ แต่ในเรื่องของการอัปเดตแก้บั๊กหรือว่า patch ความปลอดภัยต่างๆเนี่ยยังคงอัปเดตให้อยู่ อย่างที่บอกไปว่ามันเป็น Pure Android นะครับฟีเจอร์ต่างๆ คือมันแทบจะไม่มีเลยนะอาจจะมีให้ปรับนิดๆหน่อยๆนะครับอย่างตัวของอุณหภูมิหน้าจอสามารถปรับได้นะครับปรับพวกโทนจออะไรต่างๆ ได้นะอยากได้โทน warm หรือว่าโทนเย็นอย่างนี้ปรับได้นะครับแต่ฟีเจอร์พวก Clone App Second Space การโหลดฟอนต์การเปลี่ยนธีมอะไรพวกนี้มันจะไม่มีเลยนึกออกไหมเราต้องไปโหลดใน Play Store เองในหลาย ๆ ฟีเจอร์ที่มันไม่มีมาให้ใช้งานอะอย่าง Clone App อาจจะต้องไปโหลด Parallel Space อะไรมาเองอย่างเงี้ยเป็นต้นอาจจะมีตัวของ Face Unlock สามารถสแกนหน้าได้นะครับด้วยความที่ตัวนี้ไม่มีสแกนนิ้วแต่สแกนหน้าเนี่ยมันก็ต้องพึ่งแสงสว่างพอสมควรเหมือนกันนะถ้าสแกนตอนกลางคืนก็อาจจะไม่ค่อยติดในเรื่องของฟีเจอร์เนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้ด้วยความที่มันเป็น Stock Android นะครับแต่อย่างที่บอกว่าพอมันเป็น Stock Android ข้อดีคือมันลื่นนะลื่นมากยิ่งตัวเนี้ยได้แรมมาถึง8 กิกด้วยนะครับได้รอมมา128 กิกด้วยบวกกับ CPU ที่ต้องใช้คำว่าแรงมากเลยแหละกับแท็บเล็ตช่วง rate 6,000เนี่ย Unisoc T618 นะครับ Antutu Benchmark อยู่ประมาณ 203,000 204,000 นะคะแนน GPU อยู่ประมาณ 50,000 ก็ต้องใช้คำว่าแรงมากสำหรับมาตรฐานแท็บเล็ตช่วง rate นี้ GPU ของชิปเซ็ตตัวนี้จะใช้เป็น Mali G52 นะครับซึ่งถ้าใครนึกไม่ออกเนี่ยมันจะเป็น GPU ตัวเดียวกับ MediaTek Helio G85 นะครับในเรื่องของการเล่นเกมนะเดี๋ยว test เกม Genshin ให้ดูกันซึ่งเดี๋ยวผมจะเริ่มปรับกราฟิกไว้ที่ระดับกลางก่อนนะครับ FPS ผมจะเลือกเป็น 60 FPS แล้วเดี๋ยวรีเกมรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันสำหรับการปรับกราฟิกระดับกลางแล้วก็ FPS ที่ 60 FPS นะครับ คือ มันก็จะมีความ กึกกึกอยู่หน่อยอะ FPS ก็จะรู้สึกว่ามันก็ร่วงอยู่หน่อยอะนะครับแต่ถามว่าถ้าเราเล่นในห้องแอร์ มันเล่นได้ไหมมันก็พอเล่นได้นะแต่ถ้าเป็นผมผมว่า เราควรที่จะปรับเป็น กราฟิกระดับต่ำน่าจะดีกว่าและปรับ 60 fps นะชิปเซ็ตตัวนี้มันอยู่ในแท็บเล็ตหลายตัวที่ผมเอามารีวิวละอย่างที่ผมเล่นให้ดูในหลายๆคลิปนะว่ามันสามารถเล่น Genshin ได้ลื่นนะถ้าหากว่าเราปรับกราฟิกไว้ที่ระดับต่ำแล้วก็เปิด 60 fps นะเดี๋ยวเราจะสลับไปกราฟิกระดับต่ำกันหลังจากปรับกราฟิกเป็นระดับต่ำนะครับที่ 60 fps ก็จะเห็นได้ว่า ตัวเกมมีความลื่นลื่นมากนะครับ touch ก็จะรู้สึกว่ามันติดนิ้วมันตามนิ้วมากตัวนี้ touch ดีมากนะจริงๆมัน touch ดีมาตั้งแต่ตัว Teclast T40 Plus แล้วล่ะก็ touch ดีมากนะตามนิ้วมาก มันลื่นกว่าเดิมแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับใช้คำว่าลื่นมากเลยแหละนะครับยิ่งถ้าบวกกับคุณเล่นห้องแอร์นะผมว่าเล่นสบายเลยนะสำหรับเกม Genshin นะปรับต่ำๆแบบเนี้ย 60 fps เล่นสบายเลยนะครับ อันนี้คือเรื่องของการเล่นเกมนะครับ test ให้ดูคร่าวๆแต่ว่าเล่นได้ไหมเล่นได้เล่นได้ดีเล่นได้ดีไม่มีปัญหา อยู่ในเกณฑ์ที่เล่นได้ดีเลยนะครับมีปัญหาไหมก็อาจจะมีปัญหาถ้าคุณไม่ได้เล่นห้องแอร์นะผมว่าด้วยความที่ชิปตัวนี้มัน 12 นาโนเมตรมันก็ร้อนหน่อยนะ ก็จะเห็นได้ว่า อุณหภูมิตำแหน่งตรงเนี้ยด้านซ้ายล่าง ก็จะรู้สึกมันเริ่มอุ่นๆแหละนี่ขนาดว่าเล่นห้องแอร์นะแต่ถามว่ามันกระตุกไหมมันไม่กระตุกนะครับปรับระดับแบบเนี้ยวันนี้พรีวิวให้ชมคร่าวๆนะครับสำหรับตัวของ Teclast T40 Pro อะไรที่เราเคยรู้สึกว่ามันเป็นจุดอ่อนในตัวของ T40 Plus ในตัว T40 Pro ตัวนี้เรียกได้ว่าแทบจะลบจุดอ่อนออกไปหมดเลยนะแบตที่มีขนาดน้อยก็เพิ่มมาให้เป็น 7,000 ละชาร์จที่ชาร์จช้ามากก็ใส่ 18 วัตต์มาให้ละหัวชาร์จอะไรก็แถมมาให้เรียบร้อยละกล้องหน้ากล้องหลังที่ใช้คำว่ากากมากอะตอนนี้เอามาวิดีโอคอลก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมันชัดเลยแหละถ้าหากว่ามีแสงเพียงพอรวมถึงเซ็นเซอร์ต่างๆที่ในตัวรุ่นก่อน Teclast ไม่เคยใส่มาให้เลยตัวนี้ก็ใส่มาให้แบบจัดเต็มมากๆละอันนี้คือ Teclast T40 Pro ตัวนี้วางขายใน Lazada เรียบร้อยละนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นตัวที่ขายดิบขายดีมากนะโดยแท็บเล็ตตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ 6,699 บาท ซึ่งเป็นราคาปกตินะครับแต่วันที่ 25 เนี้ย Teclast Official Store จะจัดโปรโมชั่นนะครับคุณสามารถซื้อแท็บเล็ตตัวนี้ได้ในราคาที่ 5,949 บาท ยังไงใครสนใจแนะนำว่าเดี๋ยวรอวันที่ 25 นะครับ จะมีโปรส่วนลดเหลือ 5,949 บาท อาจจะมีคูปอง อาจจะมี Lazada โบนัสอะไรที่สามารถลดได้เยอะกว่านี้อีก ราคาที่ลดแน่ๆคือ 5,949 บาทนะครับ นี่คือ Teclast T40 Pro เอามาพรีวิวกันให้ชมนะครับ ใครมีอะไรอยากให้ test สอบถามอะไรเพิ่มเติมก็พูดคุยกันได้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ใครสนใจก็ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ใครเข้ามาใหม่ยังไม่เคยกดติดตามช่องผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแต่วันนี้สวัสดีครับผม